โอเค สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับ FREEDOMTRIP ของเรานะครับ ได้มีโอกาสมาเที่ยวกาญจนบุรีครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นครับผม วันนี้เราจะมากางเต็นท์กันที่ห้วยแม่ขมิ้นครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ FREEDOMTRIP ครับ โอ้โห อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันครับโดดน้ำ สดชื่น นะครับทุกครั้งนะก็เวลาเรามาทริปนะเราก็จะ พากัน ไปกินก๋วยเตี๋ยวเราก็แปลกนะชอบหาร้านก๋วยเตี๋ยวไปกินตัวผมเองอ่ะผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะแล้วก็เวลาไป อะไรไปทริปก็จะหาร้านก๋วยเตี๋ยวกินนะฮะ ก็ลองมากินได้ครับจะบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวต่างจังหวัดคือราคาไม่แรงด้วยไม่แพงด้วย ไก่ย่าง นะครับ ไข่ขมิ้นนะ โอเคหลังจากนี้นะเราก็ เดี๋ยวจะไปข้างในกันไปลุย เล่นน้ำกัน แล้วก็ไป ลุยน้ำตกนะ พาทุกคนไปดูว่าบรรยากาศน้ำตกข้างใน มันจะเป็นจะไดนะฮะ ทุกคนครับผมพอเรา เขาเรียกว่าอะไรผ่านหน้าบัตรเข้ามานะผมแล้วก็มันจะมีทางซ้ายไปข้างบนแล้วก็ตรงมาเป็นทางข้างล่างนะครับผมทางข้างล่างก็จะมีโซนกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะครับผมเขาจะเขียนว่าเป็นลานกางเต็นท์เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในว่า ลานกางเต็นท์ข้างในจะเป็นยังไงโซนนี้ นะตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะมากางเต็นท์ใกล้ๆนะฮะที่เขากางอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนี่ไงสามารถลงมาเล่นน้ำตรงนี้ได้เลยนะ หลายคนก็จะมากางเต็นท์ตรงนี้กัน ผมก็เป็นพวกที่ชอบมากางเต็นท์ข้างๆตกอย่างนี้นะเพราะว่ามันเหมือนมันได้ซึมซับบรรยากาศของเสียงน้ำตกใช่ไหม ตอนนอนก็ได้ยินเสียงตอนตื่นก็ได้ยินเสียงเฟี้ยวสุดๆ ตรงนี้เป็นลานกว้างนะ แล้วตรงนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็น โซนปิ้งย่างเป็นโซนบีเขาเขียนว่าสถานที่ประกอบอาหารได้ นี่บรรยากาศตรงนี้ชิลมากเลย เนี่ยตรงเนี้ย แค่ตรงเนี้ยกลางตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็มีคนกลางมาก่อนแล้วก็กลับไปละแล้วก็นี่ เต็นท์ใหม่เพิ่งมาเลย DID นะฮะผมเต็นท์กระต่ายน้อยแล้วก็นะฮะผมจะพา ทุกคนนะครับเข้าไปดู น้ำตกกัน ก่อนที่จะไปชั้นหนึ่งเราก็ต้องเดินทางไปสุดนู่นก่อนประมาณสัก200 เมตร และเราจะไปเจอชั้นหนึ่งป่ะ เรามาถึงแล้วครับน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นชั้นแรกหรือเปล่านะผม ถึงแล้ว ถึงแล้ว เพิ่งถึงชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง ดงว่านนะฮะโอ้โห ไหนลงไปดูหน่อยสิ ชั้นหนึ่งเป็นยังไง โอ้โหทุกคน มันเป็นชั้นๆว่ะ โอ้โห ดงหวาย นี่ขนาดชั้นหนึ่งนะยังสวยงามขนาดนี้ข้างบนจะขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าขึ้นไปข้างบนต่อดีกว่าเพราะว่า เราจะ ขึ้นไปถึงชั้น7นะฮะเราไม่รู้ว่าจะถึงไหมเราต้องทำให้ถึงนะฮะโอ้โหดูชั้นหนึ่งสวยงามขนาดนี้สุดยอด ชั้นสองครับม่านขมิ้นนะฮะโอ้โห โอ้โหร้องโอ้โหตลอดเลยม่านขมิ้นในที่สุดเราขึ้นมาชั้นสองแล้วไปดูบรรยากาศม่านขมิ้นกันชั้นสองสวยงามขนาดไหน บรรยากาศนี่เหมือนแบบอารมณ์แบบว่า เป็น บึงของกินนารีเล่นน้ำกันเลยนะครับผม เราขึ้นมา ชั้นสองนะครับขึ้นมาก็หลายเวิร์กอยู่นะฮะแล้วก็เหมือนแบบว่า ยังไม่เจอชั้นสามสักทีหนึ่งแล้วก็บรรยากาศชั้นสองนี่ดูดิ เนี่ย คือชั้นสองอ่ะแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมา มีเขาเรียกว่าเวิ้งที่เล่นน้ำนี่แบบว่าสวยมาก อยากให้มาลองครับผม นี่ผมยังไม่เดินถึงชั้นสามเลยนะ ชั้นสามน่าอยู่ข้างบน ไปต่อดีกว่า นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ ของชั้นที่3นะครับวังหน้าผา สวยงามทุกชั้นครับ ธรรมชาติกับมนุษย์สร้างขึ้นมา ทำให้เราได้เห็นความสวยงามของน้ำตก ห้วยขมิ้นทุกคน โอ้ย หายใจไม่ทัน ถึงแล้วครับชั้นที่4ครับนี่ครับ น้ำตก ห้วยแม่ขมิ้น ฉัตรแก้วครับทุกท่าน ฉัตรแก้วนี่ ชั้น4ฉัตรแก้วชัดเจนนะผมว่าตอนนี้ก็ สวยนะผมว่าน้ำยังสวยนะแต่ว่าตอนนี้น้ำน้อยไปหน่อยเขาบอกว่าถ้าน้ำเยอะกว่านี้จะสวยแต่ว่าผมก็ว่าสวยแล้วนะ เห็นอะไรไหมวันนี้หรือ เจ้าดำก็ตามผมมา เดี๋ยวเราจะไปชั้น ที่5 6 7กัน ไป ระยะทางนะครับผมจากเขาเรียกว่าอะไรจาก5นะครับมา6ค่อนข้างแบบอารมณ์แบบว่าเดี๋ยว ตื่นเต้นนิดนึงเมื่อไหร่จะเจอ6นะฮะในที่สุดเราก็มาเจอ6จนได้นี่ครับดงผีเสื้อครับทุกคน ลงไหมเยี่ยวก่อน เอาไงเอาไง เฮ้ย มันเหมือนมีรอยใช่ไหม เหมือนมีรอยแบบคนปีนหรืออะไรยังไง ไปไปไปลงไปมันรอ ไป ลงไป โอ้โหเดินเข้ามาสู่ข้างใน ฮะ ตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้ว โอ้โหถึงแล้วทุกคน ร่มเกล้าสวยงามมาก ในที่สุดเราก็มาถึงชั้น7แล้วครับโอ้โห ทริปนี้นะครับผมก็ สุดยอดมากครับผมก็คือเราได้มาเที่ยวได้มากางเต็นท์ได้มาดูบรรยากาศของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะฮะตั้งแต่5 ปี 10 ปีที่แล้วนะฮะที่ผมไม่ได้มาที่นี่และที่นี่สวยงามเช่นเคยครับผม ฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยคลิปหน้าผมจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้ FREEDOMTRIP ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับผม ไปเด็กๆไปกลับกันโอ้โห ดูพวกมันดิ วิ่งไปกันเร็วเลย